เป็นไงคะครบรอบหนึ่งปี
ครบรอบหนึ่งปีเนาะ
เมื่อเมื่อวาน
อืม
อ๋อ
อืมใช่ครับ
อะไรนะหนึ่งปี
ก็จริงๆก็
รับจากวันไหนนะ
ครับ
หนึ่งปีที่เราออก
วันที่สัปดาห์หนังสือ
อ๋ออ๋อ
ออกงาน
ไง
โอเค ครับ
อืม
เป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
นิยายวันที่ที่แฟนคลับเจอเราครั้งแรกที่งานที่เราไปงานนิยายด้วยกันอะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือนเป็น ครบรอบหนึ่งปีที่เราได้เจอกับแฟนๆ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม เร็วเหมือนกันนะ
ก็เร็วเร็วมากครับ
<laughs> ไม่ไม่ได้นับกันเลยครับ
เออเออ
อืม
อืม
เป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกเรามันยังไงบ้างอย่างเมื่อวานอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อวานค่ะมีการแบบติดเทรนด์แฟนๆ
ครับ
เออเมื่อวาน
ก็แบบ
ครับ
แฟนๆแบบดันเทรน
ครบรอบฉลองให้เรา
จริงๆก็ขอบคุณครับรู้สึกขอบคุณที่แบบแฟนๆยังนึกถึงกันอยู่อะไรเงี้ย
ครับอืม เออแล้วก็ อยู่กันครบหนึ่งปี
ใช่ ครับ
ครับแล้วจริงๆมันก็เหมือนเราก็เหมือนครบเราครบรอบหนึ่งปีกันหลายครั้งแล้วด้วยครับแบบว่ามี
อืม หลายอย่างเหมือนกัน
อ่าวันเปิดตัวเงี้ยก็มีเขาก็นับก็นับมาเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนเป็น anniversary ของพวกเรากับแฟนๆครับ
เออเร็วไหมคะ moment ที่ออกงานด้วยกันวันนั้นกับกับวันนี้ที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เร็วมากเหมือนกัน
เร็วมากๆครับก็ตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเก่งเลย
ครับ ตอนเนี้ย
ก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิม
เออมันแบบมีความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวแบบไบร์ทวินอะไรอย่างงี้ไหมครับ
โหต้องมันก็ต้องเปลี่ยน
อืม
เยอะอยู่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ทำงานแทบทุกวันได้ลองอะไรใหม่ๆก็เยอะได้เจออะไรใหม่ๆก็เยอะก็ก็เรียนรู้ไปทุกวันครับก็ก็พัฒนาขึ้นทุกวัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
อย่างหนึ่งปีที่ผ่านมาเราสองคนยังต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะในการทำงานด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยกัน
จริงๆตอนนี้ก็อยู่ตัวนะครับ
ครับอยู่ตัวครับด้วยกันค่อนข้างอยู่ตัวครับไม่ค่อย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะจะก็ไม่มีอะไรครับ
อืม
อ่ะช่วงนี้เห็นเห็นสองคนแบบเข้าฟิตเนสมีการฟิตกล้าม
อืม ครับ
อ๋อครับก็
ด้วย
เตรียมตัว
งานที่กำลังจะต้องครับเดี๋ยวพอดี
ใช่ครับ
เรื่องหน้าของพวกเราจะต้องสมชายกันหน่อยแบบว่า <laughs> มีหุ่นที่มันค่อนข้างต้องเอ่อมีกล้ามเนื้อนิดนึงอะไรครับก็เลยช่วงนี้ก็จะเน้นเข้าฟิตเนสกันอยู่ทั้งคู่เลยครับ
อืม ครับ
เออต้องไปถึงเบอร์ไหนคะต้องแบบกล้ามปูเลย
เออต้องได้เท่าไหนอ่ะ
อืม
จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นครับก็แค่เอาที่มันพอดีกับเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ครับ เหมือนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำหนดมาว่าแบบต้องประมาณไหนแต่เราก็อยากจะดูแลตัวเองให้มันเป็นเป็นเวอร์ชั่นของเราที่มันแบบดูดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ต้องเพิ่มน้ำหนักไหมคะทำน้ำหนัก
ผมอ่ะต้องเพิ่มครับเพราะว่าตอนแรกผมผอมอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึง
เออ ครับ
ยากไหมคะสำหรับเราในการเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ยเรื่องเพิ่มไม่ยากครับ เรื่องเพิ่มไม่ไม่ยากเลยครับ
หนักไหมคะในการแบบ train
เออ
week นึงอะไรเงี้ยเรา
ครับ
train กัน
จริงๆพี่เขา train มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ผมผมอ่ะ มีผมเพิ่มน้ำหนักช่วงก่อนไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงลงแล้วของผมแต่ว่าถ้าถามว่า train กี่วันก็ ทุกวันที่มันที่มันพอจะพอจะเล่นได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ด้วยงานพวกเราก็เยอะแต่ว่าแบบถ้ามีช่วงไหนเวลาว่างแต่ละวันก็จะก็จะรีบเข้าเข้าไปเล่นฟิตเนสกันครับ
อืม
แสดงว่างานต่อไปจะเห็นโชว์กล้ามเยอะขึ้นเนี่ยเหรอ
อืม
เขาขู่มาว่ามี <laughs> เราก็เลยเล่นเรา แต่ว่าแต่ว่าจะขนาดไหนยังยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
แต่ต้องมีต้องมีซิกแพคไหมหรือต้องยังไง
จะเขินไหมคะ แผด
อันนี้ส่วนตัวอยากมีด้วยครับแบบว่าเพื่อตัวเองด้วย
โอ้
ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยังคะ
เออเริ่มเห็นเริ่มมีเขาโครง
ครับ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
ยัง ไป
เอ่ออยู่ในช่วงไล่ไล่อะไรที่มันบังอยู่ครับ
อะไรบ้าง
มันยังบังอยู่
ก็คือไขมันนั่นเอง
พี่ไม่เชื่อ
ที่ไม่เชื่อด้วย
ไม่เชื่อหมอดูแล้ว
คุณพอใจประมาณเท่าไหร่ละคะ
เออ
ครับโอ้ยยังยังได้เลยครับ เรายังมีค่อนข้างมีเวลาอยู่ครับ ก็ยัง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 มีเวลาเล่นอีกเยอะเลย
ครับ
ช่วงนี้ก็เลยจะได้เห็นแบบแขนกุดบ่อยหน่อยไหมโชว์กล้าม
ครับก็เล่นมาก็ ขอนิดนึงแล้วกัน
เออภาพออกไปแฟนๆหลายคนแบบอยากเปลี่ยนจะไม่เป็นแม่แล้วอะไรเงี้ยเห็นกล้าม
อื
ครับ
ม
ก็ เอฟ โฟร์ ก็น่าจะต้องใจแข็งกันประมาณนึงเลยครับ
แสดงว่ามีถอดเยอะเลย
แสดงว่าแบบ
อะไรนะ
แสดงว่ามีแบบถอดเยอะอะไรเงี้ย
เอ่อ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอติดตาม
แต่แต่แต่ ครับผม
อย่างพี่ไบร์ทยังเคยเห็นเคยถอดบ้างแล้วอย่างพี่วินจะเขินไหมคะถ้าเกิดจะถอดแบบโชว์กล้ามเล็กๆในซีรีส์
เริ่มเมื่อไหร่ยังไงคะ
โอ้โชว์เคยโชว์อยู่
ก็ ก็เคยนะฮะในใน
อ๋อเออ
ในเรื่องใช่แต่ว่าก็เขินแหละครับปกติก็ไม่ได้มาถอดโชว์คนนู้นคนนี้อยู่แล้ว
อืม อืม
อืม
จะเริ่มเปิดเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่คะ
เริ่มเปิด
เอ่อตอนนี้ยังครับ
เอ่อ
ยังอยู่ในช่วงเวิร์กช็อปกันอยู่ครับ แต่ว่าคิวคิวน่าจะน่าจะกำลังวางกันอยู่นะ
อืม
บทอะไรอย่างงี้เห็นหรือยังคะ
มีบ้างครับ แต่ยังยังไม่สมบูรณ์ครับ
ได้เจอเพื่อนร่วมเล่นหรือยัง
ได้จากเพื่อนในร่วมงาน
โอ้เจอเจอบ่อยเลยครับช่วงนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเราเวิร์กช็อปด้วยกันใช้เวลาร่วมกันครับ
เจอครับ มาเจอกันใช่
วันนี้เดี๋ยวก็เจอครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองคนก็จะมาร่วมงาน Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Show เหมือนกัน
ใช่
ก็ถ้าอยากดูว่า เอฟ โฟร์ อยู่ด้วยกันสี่คนจะออกมาเป็นยังไงก็วันนี้ก็ห้ามพลาดเลยครับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด Super Show
ครับ
อย่างความรู้สึกเป็นยังไงคะพอได้มาเล่นเป็นแบบแก๊งสเตอร์ผู้ชายแบบที่เราอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้ดีครับ feel ดีมากครับผม
อันนี้จะจะไม่เหมือนแบบ
อ่าจะต้องปรับหรือว่าต้องต้อง
สารวัตรไทยแล้วนี่จะเป็นแมนแมนคุยกัน
อืม
ต้องยังไงบ้าง
อย่างเงี้ย
จริงๆผมมาเปลี่ยนเยอะนะคือตอนแรกผมก็อาจจะตัวเล็กๆตอนนี้ก็
อืม อืม
เล่นเหมือนว่าเป็นแบบว่า
อ่า กลับมาเป็น
ร่างแข็งมากขึ้นแบบว่าแข็งแรงมาก
อ่าแข็งแกร่ง แข็งแรงมากขึ้นใช่ครับ
แข็งแรงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ด้วย เหมือนในเรื่องมันสนุกเลยครับ สนุกที่จะได้เป็นเป็นเป็นสี่คนเนี่ยก็เลยก็ช่วงนี้
อืม
enjoy กับการทำงานมาก
อืมอืม
งานเยอะนะคะช่วงนี้
งานเยอะช่วงนี้
ทุกวัน
ครับ
อืม
ก็มันมีมันมีคอนเสิร์ตด้วยพวกเรามีแบบมีคอนเสิร์ตที่ต้องเล่นอีกหลายอันทั้งแบบ
อืม
Fantopia หรือว่าจะจะมิอ่า Manila Live ของพวกเราแล้วก็ยังมี
ครับใช่
เอ่อ
อื่นๆอีก
Big Mountain อีกอะไรเงี้ยก็เลยก็เลย
ใช่ครับ
งานมันทุกวันก็เพราะว่าจะต้องซ้อมโชว์พวกนี้ด้วยครับ
อืม
ไหวไหมคะ
ไหวครับสบายมากครับ ตอนนี้กำลัง enjoy กับการทำงานทุกวันอยู่ครับ
มันมันไม่หนักเกินไปสำหรับเราทั้งคู่
ยังครับ ถ้าถ้าหนักเกินไปเดี๋ยวจะน่าจะ น่าจะไม่ไหวแล้วครับแต่ตอนนี้ยังไหวอยู่
เออแต่เหมือนน้องเออป่วย
น้องแบบ
ครับก็มีจริงๆป่วยไม่น่าจะเพราะว่าเจอฝนบ่อยมากกว่าช่วงนี้พอดีมีถ่ายงานกลางแจ้งด้วยแล้วก็ โชคร้ายฝนตกทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็จะโดนฝนโดนแดดโดนฝนโดนแดดก็เลยมีมีมีหวัดนิดนึงครับ
เออช่วงนี้ต้องอัดไหมคะวิตามินหาหมอดูแลตัวเอง
โอ๊ยอัดมาช่วงใหญ่แล้วครับ <laughs> อัดมาอัดมาช่วงหนึ่งแล้วเหมือนกันครับก็พยายามดูแลตัวเองให้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะโอเคได้ไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ครับ